กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องหมดสุขุสุคนจ้า พบกับช่องเจซีในตอนบ่ายบ่ายพี่น้อง บ่าย 3 โมงแล้วตอนนี้ ขณะนี้ก็ยังอยู่ที่บ้านของบ่าวสุขบ่าวหน่อยนั่นเองพี่น้องจ้า พวกนางก็กำลังซุ่มแซวกันอยู่ ทีมงานบ่าวสุขบ่าวหน่อยเพิ่นก็ต้อนรับขับสู่อย่างดีพี่น้องเอ้ย เป็นครั้งแรกที่ว่าได้ลงมา <laughs> แต่ว่ามื้อตอนแลงๆนี่บ่ฮู้ว่าสิพากันไปพักอยู่ไสนะ หรือว่าสิลงไปพักอยู่ปากเซบ่ พี่น้องคะ ข้างหลังนี่ก็คือตะกร้าเพิ่นนั่นเอง ทางนี้ก็จะเป็นหนองเลี้ยงปลาเพิ่นพี่น้องเอ้ย แต่วิวข้างนี้พี่น้องเอ้ย ข้างหลังนี่สิมีภูเขา วิวดีนะคะ วิวดีๆ ตอนนี้พวกนางกำลังซุ่มแซวกันอยู่ค่ะ รู้สึกว่าน้องสาวเพิ่นสิได้อันหมากข้อมากินนี่แหละพี่น้องเอ้ย ตอนนี้เจซีมานั่งอยู่ทางอันสวนเพิ่นนี่แหละพี่น้องเอ้ย ไปเบิ่งกันค่ะ เสียงฮ้องแว่วๆอยู่ค่ะ นางอำลากากี กินบ่ได้หยุดได้หย่อนนะคะ กินตั้งแต่มา กินตั้งแต่มา ยังบ่ทันได้หยุดได้เซากินอยู่
พี่บอยได้อยากได้แจ่วแบ่งมาให้แล้ว
สวัสดีค่ะ ห้องกะมา สบายดี อันนี้สบายดีเจ้าภาพก่อนนะพี่น้องเอ้ย อันเขียวๆนะอันหยังคะ ปอมเหลือก <laughs> เอ้า มีเมนูใหม่มาอีกแล้ว
เพิ่นบ่ได้ใส่อันนี้นะนี่
เดินทาง
แน่น่ะ ไม่มีกกนนะคะ
เออ ระวังเด้อ บ่แม่นลงมาภาคใต้ผัดบ่ได้ห้ามเพิ่ง
ไม่ค่อยใส่
สบายดีเด้อค่ะเด้อ
สวัสดีค่ะ
ดอกอีหยังอันนี้
ระวังงูหลุดเด้อ
น้ำโออิชิ
สวัสดีค่ะ อุ้ย เดินทางไกลผัดไปแห้งก็กินของอันนี้ ระวังเด้อพวกเพิ่นนะ ผัดสิว่าไปผัดว่าจอดจอดจอดอีกแล้วจอด
มันคนหลาย
กินส้มหลายเทื่อได้เลยนะ
เอากินไปค่ะ แต่บัดดิฉันนี่คือเสียอันนั้นนำบ่ได้นะคะ เดี๋ยวไปถามอันพี่อันเอฟซีเพิ่นซะก่อนนะ สวัสดีอีกรอบ เป็นจังไดคุณพี่
คนไม่กินเบียร์ตอนนี้หมดเป็นลังแล้ว
สบายดี สบายดี ผู้บ่าวเสื้อลายสีแดงๆนั่นนะ คือก้มหน้าโกโซอยู่ เป็นอะไร
น้อยหนึ่ง
โอ้ สบายดี
สบายดี สบายดี
โอ้ เคยมาจักเทื่อเนาะ แค่พี่บอยกะ
ครั้งแรกบ่นี่เนาะ
แม่นคือกัน ขนาด
เดี๋ยวสิพา เดี๋ยวสิพาเที่ยว
มื้อนี้เจ้าสิพาเที่ยวไสมื้อแลง เจ้าฐานะเจ้าภาพ
ลงไปตึกแหในหนอง
ฮะ สิพาลงเที่ยวหนอง
เออ สิพาไปตึกแ
<laughs> พี่บอย เพิ่นสิพาลงเที่ยวหนอง มาฮอดทั้งเทื่อ
สิมากินข้าวโพดบ่าวสุก
<laughs> มาตอนนี้ยังบ่ทันได้กินนะ
บ่ทันได้กินอยู่ เขาถ่าถ่ายคลิป
<laughs> ต้องผ่านกล้องอำมาลาก่อนค่อยได้กินบ่
กินมาข้อกับให้ถ่ายคลิป
แต่ละตนเนาะพี่ แต่ละตนอยากกินอิหยังก็ต้องได้ผ่านกล้องซะก่อนเนาะ ต้อง ฮะ
ข้าวโพดบ่มีหมาอยากเบิ่ง
ข้าวโพดประเทศบ่มีบ่
ข้าวโพดบ่มีบ่
เว้าบ่ม่วน
ข้าวโพดบ่มีอย่าเบิ่งอ่ะ
ข้าวโพดบ่มีย้อย
บักข้าวโพดบ่มีย้อย สูอย่าเข้าไปใกล้เลยเด้อ
เป็นหยัง
มันสิข้าวโพด <laughs> สบายดี อันนี้น้องอิหยังเนาะคะ
ซื้อปีใหม่
น้องปีใหม่ อ๋อ
เขาได้ปีใหม่
โอ้ย อันนี้นะน้องปีใหม่ ปีใดมึงนั่น
จักหมื่นคะ
บ่ฮู้แล้ว
บ่ฮู้
60,000 60,000
ผู้ อุ้ย อันเอื้อยได้เป็นเอื้อยได้หั่นน่ะ
อันนี้ปีหยัง
จักปีใด
เพิ่นตั้งใจ
โอ้
ปีนั้นตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่สอง
โบราณวัตถุ
ปูชนียบุคคล อันนี้นั่น
เขาเรียกว่าโบราณวัตถุ
เออ
เงากระบาดเรา
เอาขึ้นหอพิพิธภัณฑ์ได้แล้ว
ที่เขาเจ้าเก็บไว้อยู่ไอ้ยังก็
หอพิพิธภัณฑ์เหรอ
พิพิธภัณฑ์
บ่แล้ว อันนี้
โลก
อันนี้
ออกมาได้จังไดนี่
อันนี้ใส่เจดีย์ไว้
อันที่ว่ากำลังสิสูญพันธุ์นั่นบ่
ไดโนเสาร์ใช่ไหม
เหลือ
ชัวร์บ่
บ่แม่น
ยัง
อันนั้นน่ะ
อันคือหยัง
ลิง
อ๋อ
โอ้ยลิงซุมื้อยังหลายอยู่แถวดง
บ่ ไอ้นั่น
บ่แม่นจ่าฝูงมันมาแต่ดงลิงน่ะบ่เดี๋ยวนี้
ลุงตุงนาง
คองอะ
บ่ ต้องถามเจ้าภาพเพิ่นก่อน มื้อแลงเพิ่นสิพาเฮาไปเที่ยวไสในอัน เพราะว่าเฮาบ่ฮู้เด้
ไปไสล่ะ อยากไปแบบใด
แบบใดวะ ไปแบบบ่ แบบมันม่วนๆน่ะ เดี๋ยวมีผู้ชายลุ่มล้อมอิหยังประมาณนี้
เดี๋ยวพาไปอัน
อ๋อ แล้วมันสิเป็นตาหมานอยู่บ่ พวกเขียวๆแหล่ๆนี่ไปเนี่ย มันสิเป็นตาหมานอยู่บ่ เขียวกับบ่เขียวซื่อๆนะ เอกอัครราชทูตนะกับปฏิเจ้า
จังสิมาน
เหรอ
ถือเงินไปได้หลาย
โอ้ย เฮ็ดอะไรข่อยคือบ่มีวันเว้าหยังก็อ้ายอ้ายอยู่นี่กะ
อย่าว่าเด้อ
ข่อยแนะนำให้เจ้าถือแหไปนำ คันพวกเขียวๆเลยแหละ
ไว้ตึกเอา
ไปว่าเอา
โอ้ย พี่น้องเอ้ย
เงินล้านหายไปสิเบิดก็บ่มี
ลงมานี่กับผู้บ่าวตำรวจจอดอัน ถามหอมแก้มเท่าใดเทื่ออะไร แจมมาล่านั่น
หอมเนาะ
หอมบาทละแสน
อยากหัวเป็นภาษาอังกฤษ
หอมบาทละแสนนะคะ
เจจีบ่กิน
ไม่กิน
พอแล้วเฮาก็ได้
เดินทางกินส้มไม่ได้
เอาสิเดินทางยังอยู่ในเฮือนค่ะเจ้า
เอาก็เฮาต้องไปเลยแม่ มาเลย
เจ้าสิไปไสคือเฮาบ่พาไป
มีแต่ป้า
เส้นทางก็มีแต่ป้ากับหมู่ก็สิอยากให้แล้วว่า เฮ้ย ไปจอดจอดจอดอีกแหละบ่ไหวนะคะ ไปสิมาเป็นคนขี้ถี่อยู่นี่นะคะ สิหาว่าเฮาเป็นคนขี้ถี่
บ้านนี้มีปลากระโดดสูง
โอ้ย ฉีกปลาแดกอีกแล้ว นี่ล่ะจังสิเฮ็ดเพจบ่ขึ้นนั่น ภาคใต้น่ะพี่นาง ระงับแน่
สมพรว่าจะ
แรกไม่ยอมว่ารูปหน้าเปล่าเขาจะหายมีหมิ่นแต่ว่าสิว่า
แล้ว
สาวนี่เจ้าคือเหม็นคือปลาแดกแท้พันสิว่าได้หั่น
แต่มันจะเป็นปลาแดกมันสิเหม็นมือมันสิกินออกเหม็นอันนั้นน่ะตี้
กินโตเจ้าคือปลาแดกแต่ว่าสิว่า
ไอ้สี สะโพกบัวยังถิ่ม
เอาจะเว้าเลยกว่า
เรากินปลาแดก
โดนเทพ
อ๋อ เราไปกินสเต็ก
บ่แล้ว
ฮะ
บ่ได้โดนเทดอก
มึงบ่ฮู้เมื่อติ
สอนปอนบ่
เออ หน้าคือแหย่นี่เว้ย หน้ามันแหย่อมสเต็ปซิวอะสิ
<laughs> เจ้าเขาสงวนลิขสิทธิ์เด้อคำนี้เด้อ
เอาบ่แม่น มันอยู่ในเพลง
กูเห็นแต่คนอมแหย่แล้วก็อมสเต็ปซิล
บ่แม่น เธอต้องเว้าแบบนี้
บ่
แหย่หลงฮู แหย่หลงฮู แหย่ตื่นผีนั่นเด้
อุ้ย บอกกับบ้านละลาย
ผีน่ะตื่นแหย่
บ่แม่น เขาน่ะเปรียบแหย่ตื่นผี จนหลงฮู พี่น้องเอ้ย มากะ ไทบ้านไทเมืองเพิ่นอันแตกสวดสวด เพิ่นตื่นตกใจแล้ววะ วันนี้วันดีผีเข้าบ้านเพิ่นว่า ลูกเขาเจ้าจนส่วงไข้ เรื่องของเรื่องกะ
เดี๋ยวก็ไปเอาขาตั้งกล้องที่มันนั่ง
บ่เป็นหยัง บ่เป็นหยัง ข่อยมักถือ
เอาบ่หนักติ
เพราะว่าอันนี้คือมือถือ <laughs> บ่เป็นหยัง ข่อยมักอยู่หลังกล้อง เออ อะกะ คนโก้ก็หากินนำคน บ่ อันนี้หากินนำหมู่ <laughs> เอาอีสีคนโก้ บ่เว้ากะอย่า แล้วข่อยก็สิชวนเจ้าเว้าอยู่นี่แหละพี่นาง เออ ตราบใดที่ข่อยมีปาก ข่อยเว้าออกคำหนึ่ง เจ้าก็สิบ่อยากฮ้ายข่อยแน่บ่ เออ หลังจากข่อยกัดเจ้าอยู่นี่นั่น
ซอเบิ่งละ ดูซอเบิ่ง
คือว่าแล้วเจ้าบ่มีความรู้สึกเอ้ย เจ้ามันตายด้านพี่นาง
แล้วมันดันซะ
ถืกเทมาปานนี้ เจ้ายังบ่รู้สึกหยังอยู่ติ ตายด้านแฮงอีหลีนี่ ใจหยิกเบิ่งเด้อเบิ่งนะ สิบ่เออในจักบาทบ่ ปาดสู้ตายด้านแฮงอีหลี หยิกจนเลือดออกก็บ่ฮู้เมื่อ
นี่ต้องคน
โอ้ ของแท้ขนาดนั้น บ่ มันต้องใส่เสื้อในอีกอันหนึ่งเขานะ
เดี๋ยวกูสิขาดอีปอบ
ต้องรักห่วงคู่นางนะคะ โอ้ย เบาหน่อยนะ พอแล้ว พอ พอแล้ว บ่ไหวแล้ว มาอีกแล้ว มาแล้ว มาใหม่ กล้องใหญ่กว่าเก่า เพราะว่า อ่ะ สบายดี อ้ายคนหล่อ
แล้วต้องพาไปได้มาฮอดปากเซต้องไปแล้ว
ได้พี่น้องค่ะ
ไปหาผัวปากเซ
เออ ก็สิลืมบ่าวเมืองเพลินอยู่บ่จังนะโซ
เออ จะว่าผัวปากเซนะ เดี๋ยวใจเดียวบ่จังเนาะ
เออ เธอ
เออ จะว่าผัวจังว่าหล่อบ่จัง
มาเจอของบ่าวปากเซนะบ่ มึงอย่า มึงอย่า กูนั่งสูงกว่ามึงนะ
มัน
บ่าวปากเซเขาฮักเดียวใจเดียว
แม่นน่ะ เห็นบ่
บ่าวปากเซน่ะเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวา ลงมาน่ะเลี้ยวซ้าย
เลี้ยวซ้าย
ตรงเลย
บ่ เฮาลงมานี่เลี้ยวซ้าย
เอา เอาเข้ามาผิดสิ
พี่น้องเอ้ย
ระหว่างตัวเลยก็เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา
ลงมาแล้วก็แตกแซวซะตั้งแต่หน้าโป่งลงมาแล้ว
พี่บอยนั่งท่ากินแก้ว
เออ ตายแล้วสู พี่ ลงมากินพี่
ลืมอย่าเพิ่มเลย
โอ้โกย นางอันนี้ ติดลมบน ลงมาลุ่มผัดติดลมบน หมายความว่าแนวใด เออ
ข่อยยังควรเป็นภาษาอังกฤษเลย
ใช้มาข้อให้อ้ายเพิ่นแล้วบ่ล่ะ
จิบถ่ายไหม
เพิ่นก็ต้อนรับขับสู่อย่างดีเด้อพี่น้องเอ้ย ขนาดนี้สิได้ลงมาดูๆ อยู่ได้นะเฮ้ย หน้ามาลาโซเฟอร์ พาลงมาอีกเด้อเถอะหนาเด้อ
ติดใจไอ้ผู้บ่าวไอ้หอบเทื่อละ 200,000
บ่แม่น
แม่นบ่
เจ้าภาพบอกว่าดำนาแล้วซอยจังเมือ
อันลงมาเนี่ยรถ
กล้ายากเลยได้
เอานั่นนั่นบ่เนี่ยเฮ้ย อยู่ดำนารับจ้างเลยก่อนเป็นหยัง
ภาพเดียวใช้ดำนา
อ้าว
ให้เฮาคิดเป็นวันตี เออ กินน้ำนอนน้ำ
มาหลายคนเลยเด้อเนาะ
กินน้ำนอนน้ำ
ก็คน 50 50 แสนหนึ่ง 2 แสน
โอ้ย มันก็ถือคน
3 แสน
วันละ 50
4 แสนผุนในเด้อ
เดี๋ยวนี้ร้อยหนึ่งยัง 52,000 เลย
อุกอ่างทางใจ
เด้อ ดำนาช่วยขอให้ผลจ้ะ
เรียกตัวประกันไหม
ไปสาโลกาเลยสาแมลงนี่ อื่นแล้วก็ดำ เจ้าน่ะลงมาขายโดยเฉพาะบ่นี่นะเฮือแนวใด ฮะ
บ่แม่น คนลงมากิน
ต้องลงมาเจ้าลีลอ ขายเลเด้อ ขายเล ขายเลเด้อ กระพุ้ยตัดเด้อ กระพุ้ยตัดเด้อ
จังได๋ข่อยซื้อตาวัน
เอานั่นๆ พอ <laughs> อีกแล้ว เล่นลูกประคำตลอด <laughs> เล่นมุกมันน้อย
มันใส่ยังว่า 18
18 มงกุฎค่ะ
ยังว่าใส่มงกุฎ
โอ้บ่ได้บ่ว่า
ใส่แว่น
แฮปปี้เบิร์ธเดย์
แค่นั้นแฮปปี้แต่วันเกิดเจ๊พลล่าผู้ใด
แล้วมื้อนี้วันเกิดผู้ใด บ่มีวันเกิดให้กินนะบ่แถวนี้ก็เนาะ
เอาก็เกิดคู่มื้อน่ะตัวเกิดอยากกิน
วันเกิดหมู่เขาไปวะ
ไป
เอา
เอาก็ไปหันเลย
เอาพร้อมลุย
เอาสิ เอาสิ ใจกล้าหน้าด้านปานนี้
อยู่นะเขาสิว่าแขก
เออ ไม่แคร์ ไม่แคร์
ไปดอก
แหน่
เอา
บ่มากินน้ำนะไปกินไปไหน
ให้เรามาจัด
คนเดียว
พี่บ้าเจ้านะ
แม่น
เป็นงานส่วนบุคคล
เออ มาดินอันนี้
จะมาเชิญผีเมืองสะคอนไปแนวไหน
ก็ไป
อันนี้เมือง
โอ้ย
เออ
ผีเมืองสะคอนให้กินบ่คือหมู่อยู่
เออ กิน มันกินอะไร
สเต็ก สเต็กโพสเต็ก สเต็กโพสเต็กโพ
กิน
8 โมงเช้าก็บ่เลิก
เออ เออ เนาะ สู โพดโพดได้ อย่าได้ไป
เจ้าภาพบ่ถูกก็บ่ได้ยอม
ไปบ้านใดขายหน้าบ้านนั้น
นะคะ
เขาเคยแจ้งอยู่บ่เมือง
ซอย ซอยไอ้
เออ เขาแจ้งอยู่ เขาเคยอยู่
ซอย 50,000 ว่าตู้จนว่า 8 โมงเช้าบัดเอาไปบ้านต่ออีกคืนหนึ่ง
ข่อยซอย
สองมื้อสองคืน
จนแจ้งหั่นบ่
แสนหนึ่ง
โอ้ยจอยหาต้มงานกูน่ะตื่นมาก็เป็นหนี้โถมหัว
สองมื้อสองคืนเนาะ
เอาเธอสวยและรวยมากไง
จิ๊บคือพวกแจ้ง
แต่ขนาดลงมาเนี่ยก็ยังเจ้าสิเอานำข่อยเท่าใด
ไอ้เจ้าสองมื้อสองคืนอะนะ
เอาก็มาก็ทำอีกก็คอยจิ๊บก่อนเราจะคอยชิวาช้าเราจะคอยชิวาช้า
พี่น้องเอ้ย มาข้อแจ่วปลาแดก แต่ขะน้อยนะ ขะน้อยกินน้ำบ่ได้
ไปหยัง
ขะน้อยย่านท้องเจ็บ
เราใส่กันเดี๋ยว
เบา ขะน้อย ขะยานเขาว่าขะน้อยเป็นคนขี้ไทย ไปฮอดหม่องใดก็แวอยู่ซะไปด้วย เขาอยากได้ผู้หน่วยนั่นเด้
ผู้ก็อยู่เฮือน มีแต่ผู้เขียวบ่ บ่
รวยเนาะ
บ่ จักหน้อย จักหน้อยอำมาลานี่ นางสิมาซื้อผู้ กว้านซื้อผู้แถวนี่
ผู้หลวงเลยนะ
ผู้เขียว
ราคาผมหูแล้วกัน
โอ้ย อันนี้แล้วสาขาย่อยมานะ อันใหญ่เราบ่ได้เอามา
ความอยู่
ก็คือว่าเอา
ก่อน
สาขาใหญ่จะสินะ
เราใส่
อันนี้ยังธรรมดา
โอ้โห กูจะเป็นหนอง
เอาเรารถถีบแล้วมาใส่
คดีก็จะได้ปล่อยปลาไว้สิ
เรารถถีบแล้วมาใส่
ป้าดสู บ่าวแป๊บน่ะไปเซาเบิ่งดู เราหายใจอยู่บ่
หายอยู่ เรา
นอนตั้งแต่มา
เออ นอนตั้งแต่มา ผมยังจะมารับแจบจุ่มแท้บ่ คือมารับเลิกแท้อะนะ
เฮ้ย ดีนะนางเฒ่ามา คันนางเฒ่ามาไปสงกสงแงกแถวนั้นแล้ว
ค่ะ นางเฒ่าบ่ได้หนีป้าข้างค่ะนางมานี่
ก็เอา
ว่าง เว้าพื้นนางนะคะ ถ้านางบ่มาแล้วก็ได้ สลอยกับพักผ่อนเหรอคะ
เอาพี่ไอ้ คือจะว่าจะไปนอนแล้วเจ๊หอย
เราหลับแล้วตื่นหนึ่งเลยเด้ ตอนแลงๆ นี่อ่ะพี่น้องค่ะ เจ๊อำมาลาสิลงไปหาคันปลาค่อขี้ตมแถวอะน้องนี่ให้กินนะคะ
เราสิไปคอนเทนต์ ไอ้แยมน้องอยากได้ดอกบัว
10 สิเว้า 20 สิว่า ส่งในใส่ขั้นบักตับ
ปีกอยู่ปีกจับกับขากู ปีกข้าวจับขากูช่วยดึงแล้วได้กับดึงมาออกหยาบทื่อทึ่งให้
โอ้ย ตอนนี้เราใส่อยู่สลิปเอามาเปลี่ยนซื่อๆ
บ่แม่น ปิงยังปิงมีไข่ ไข่สองหน่วยบ่สูงบ่สิวะ
ก้อยปลาสู่เพิ่นกิน
ปีมันเป็นปีเป็นปีเป็นตัวใหญ่โพด ตัวใหญ่โพด ปีข้าวกับบ่แม่น
ทางลงมาแล้วก็บ่มีร้านค้าบ่
เพราะว่าผับเขาเปิดประมาณ 9 โมง
เอาปลาให้น้องนี่ขึ้นมาปิ้งสมัครเพชรแซ่บ
คนอื่นต้องไปหาบ้านพัก
บ่ บ่าวสุก ในบ้านนี่เจ้าบ่มีร้านค้าบ่ ขายเครื่องในนะ เอ้า
เขาก็ได้ว่าหมูมัน
เอา เจ้าคือตื่นไวแท้อีน้อย
ข่อยโตซ้ำหนูนี่ว่าข่อยโต
รีบแหลบ เออ เจ้ารีบแหลบเขาโลด
มันก็ได้ว่าหมูมาดูดเข้าโต
มื้ออื่นเช้าก็ไปเที่ยวเลยเนาะ
โอ้โห
ซื้อเครื่องไปนำชุดหนึ่ง
โอเค
สิไปเล่นน้ำบ่ ไปเล่นน้ำ
เอาหาว่าอยากไปน้ำตกตัด
น้ำตกเลย ซื้อเจ้ามาก็ได้
จ้ะ
หาซื้อชุดใส่ก่อน
จังใดจังใดก็ได้
น้ำตกแล้วเนาะ
เราเอามาละ มาทั้งทีเจ้าต้องได้ผู้บ่าว
ไปหาอาจารย์บ่
ยังบ่ทันเคยไปน้ำตก
เนี่ยมาละ
แม่นบ่
นี่เอากระทิชชู่เปียกเนี่ยแป๊บนึง ทิชชู่เปียกเนี่ย
ไปพาไปกินหมากทุเรียนอยู่พุ่นเด้อ
ทุเรียนปัก
คือกระบอกอ่ะ
มันทางไปเนี่ยมันจะมีเขา
ทุเรียนปากเซ
ทุเรียน
ไปเที่ยวโรงงานอันกาแฟอันดาวเฮือง ไปบ่
เขาปลูกทุเรียนปลูกแบบเงาะ
ใครมากาแฟน่ะเอาไปซื้อกาแฟ
แม่น
นัดก็หลาย
ยำย่างแล้วขายข้างทางเนาะ แขวนยำย่างอยู่
ทุเรียนนี่ก็สาวร้อยก็สุกใส่สิ
ผู้ใดเคยมาปากเซเนี่ยนะ
ขาเมื่อบ่ล่ะ
เคยมา
เคยมาอยู่หลายเทื่อแล้ว
แต่ว่าครั้งแรก ผู้ใดเคยครั้งแรก
เอาบ่เข้าหลายเทื่อค่ะ
ใครเคยมาครั้งแรก เจพอลล่าเคยมาครั้งแรก จ้ะ
แต่ว่าบ่ได้มาแบบ
แต่ขาน้อยนี่มาหลายเทื่ออยู่ ห้าหกเทื่อนี่ล่ะ
คันผ่านซ้ำมาบ่เคยมานะ คันผ่าน เพราะว่าผ่านซื่อๆ เนาะ
เออ ผ่านบ่ เคยไปอยู่บ้าน
แค่ทางผ่าน
ฮะ จัดไปพี่ จัดไป เทิงใหญ่เทิงยาว จัดไปแก <laughs> มาข้าวโพดอะ อดใจรอพี่ อดใจรอ เดี๋ยวเจ๊อำมาลา บ่ต้องอันให้เจ๊อำมาลาเพิ่นไปอันเซ็นเซอร์ผ่านกล้องเพิ่นซะก่อนว่ามันปลอดสารพิษหรือว่ามัน หาแบบว่าเพิ่นใส่อันนั้นอิหยังหั่นนะ ค่อยกินได้ <laughs> เป็นตากะบาพี่น้องเอ้ย พี่บอยอันอยากกินอันหมากอันข้าวโพด
ถ่ายคลิปก่อน
ฮะ
จบเถิดเขาถ่ายเต็มเทิงเลย
ห้วยหมอนี่ เฮาอยากถ่ายฮอดมื้ออื่นนี่เป็นหยัง
โอ้ยใส่ของบ่ได้เฮียนจบ
โอ้ย ฮู้อยู่ โอ้ ขอโทษ ขอโทษเยอะๆ ทันเด้ ทั้งใหญ่ทั้งยาวมาอีกแล้ว เขยลาวมาอีกแล้ว
ป๊าด แล้วเป็นชุดยอดเลยว่ะ
ยาวกว่าเก่าบัดนี้
ชั้นหนึ่งเลย เอาไป
เฮ้ย ต่อไปมันก็สิเป็นขวดนะ <laughs> ตอนแรกๆ นี่บ่าวน้อยเพิ่นสิไปเอาเป็นขวดมาบัดนี้ เออ
ป๊าด บ่สะทบสะเทือน
อ่ะ พี่น้องจ้า เอาเป็นว่าติดตามคลิปหน้าก็แล้วกันนะพี่น้อง ตอนแรกๆ นี่เจ๊อำมาลาสิลงไปหามุดกันงมกุ้งในก่อข้าวนี่ล่ะ มาก้อยสู่กิน
บ่ต้องแชร์ให้เราเด้อ
เพิ่นบ่ แปลว่าเพิ่นบ่ให้เจ้าภาพลงเลยนะ เพิ่นลงอาสาลงเองเลยเนี่ยล่ะ ชุดนี้ล่ะ ชุดนี้ล่ะค่ะ ชุดหากินนั่ง ชุดมานนั่งนี่แหละค่ะ ชุดมานกา
มื้อนี้อะไรจะใส่สูทเด้อ สูท
เฮ้ย คันสิเว้าแบบนั้นก็ชุดมานกา หวนกลับดู
เอากามี
มานกา
เสียกินได้เด้อ
เอาสบายดีเด้อค่ะเด้อ จะลาแล้วบ่เนี่ย
เนาะ ถ่ายคลิปก็ได้เด้อ
ไปแล้วพี่น้อง ติดตามคลิปหน้าตอนแลงๆ กันแล้วกันไป ขอบคุณพี่น้องเบิดสุขุสุขคนนะจ้า กับทีมงานเจ๊อำมาลาและกาทีมงานบ่าวสุขบ่าวหน่อยนะพี่น้องจ้า ทีมงานอินดี้ โอเคจ้า พี่น้องไปแล้วจ้า
จะเป็น